หาหญ้าให้งัวจ้าพี่น้อง อาจารย์หนุ่มภูธรก็กำลังตัดหญ้าให้วัวนะคะ น้ำท่วมค่ะพี่น้อง หญ้ากะ หญ้าเครือเนาะจ้ะเนาะ หญ้าเครือมันเกิดเนาะจ้ะ เพิ่นเกี่ยวก่อนค่ะ แก่นนภาก็สิไปกวาด กวาดหญ้าเนาะจ้ะพี่น้อง ชุดกวาดหญ้าของเรานะคะ ชุดกวาดหญ้านะคะ เรามากับรถสะดุดนะคะ นี่คืออุปกรณ์ของเรา <laughs> พอดีสิไปเมืองค่ะพี่น้อง พระอาจารย์หนุ่มเพิ่นเลยว่า มากวาดหญ้าให้ซะก่อนเด้อ ว่าซั่น สิได้เอางัวไปสมเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ งัวก็ขึ้นอีกละสองโตค่ะพี่น้อง มาให้กำลังใจอาจารย์หนุ่มภูธรนะคะ ชุด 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 ชุดกวาดหญ้าค่ะ <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวจะไปกวาดหญ้านะคะ หญ้านี่ค่ะพี่น้อง งัวมันบ่เลือกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าบ่ค่อยมีค่ะพี่น้อง หญ้าอึดอึด หม่องนี้น้ำท่วมเนาะค่ะ น้ำท่วมอะ หญ้ากำลังเกิดก็เลย ไงง่องเลย นักล่าหญ้านะคะ งัวหลายค่ะพี่น้อง บัดนี้หญ้าเพิ่นบ่คู่กันเนาะจ้ะ งัวมันหลาย หญ้าที่เฮาปลูกไว้ก็เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวทุกมื้อ มันก็หมดไปนำจ้ะพี่น้อง ต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็หดหญ้านะคะ วันนี้วิถีคนหาหญ้านะคะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง กวาดหญ้าซะก่อนเนาะจ้าเนาะ